เมื่อวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพล พร้อมยุทโธปกรณ์ของหน่วย เข้าสนับสนุนรถผลิตน้ำประปาและรถน้ำให้กับกองกำลังสุรนารี ซึ่งปฏิบัติภารกิจประจำพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา การสนับสนุนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน มีน้ำสะอาดเพียงพอสำหรับการอุปโภค บริโภค เสริมความพร้อมด้านการดำรงชีพในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดาร สนับสนุนการปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงชายแดนอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ภารกิจดังกล่าว สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างทหารพัฒนากับหน่วยป้องกันชายแดน ในการดูแลสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ด่านหน้า เพื่อให้สามารถทุ่มเทปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศได้อย่างเต็มขีดความสามารถ โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ 50 พร้อมสนับสนุนทุกภารกิจเพื่อความมั่นคงของประเทศ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54